สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆนักเรียนนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง Kpump Channel อีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยใบงานนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้จะเป็นวิชาภาษาไทยของ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เป็นใบงานของ Dltv นะคะ ที่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ มีการเรียนออนไลน์ทางช่อง Dltv นะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยใบงานที่ 3 นะคะ เรื่องการใช้พจนานุกรมนะคะ อันนี้เป็นของป.6 นะคะ ใบงานที่ 3 นะคะ กิจกรรมที่ 1 อ่านกลอนดอกสร้อยมวลดอกไม้ เลือกคำมาเรียงตามพจนานุกรมแล้วหาความหมาย นะคะ อันนี้เป็นกลอนดอกสร้อยนะคะ กลอนดอกสร้อยสังเกตง่ายๆ ขึ้นต้นนะคะ จะมีคำว่าเอ๋ย ดอกเอ๋ย ดอกพิกุล แล้ว สุดท้ายตอนจบจะลงท้ายด้วยเอ๋ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลอนดอกสร้อย ดอกเอ๋ย ดอกพิกุล เหล่าดรุณเก็บสนุกทุกแห่งหน ทุกหนแห่งขอไปนะคะ ร้อยมาลัยใส่ก็ได้ทั้งไม่แพง เด็กแดงแดงเป็นผดใช้บททา ดินสอพองเผาไฟ แทรกไปด้วยทำให้ช่วยแก้คันแล้วหันษาหล่นใต้ต้นเกลื่อนกลาดดาษดาเก็บแต่ง กายาเล่นเย็นใจเอ่ยนะคะ ทีนี้เราก็เขากำหนดให้เราเลือกมา10คำใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาเลือก นะคะ มาเลือกว่าเราจะเอาคำไหนก่อนนะคะ การเรียงตามพจนานุกรมก็อย่างที่เคยพูดไปแล้วนะคะ การเรียงพจนาตามพจนานุกรมก็คือการเรียงลำดับนะคะ พยัญชนะเรียงคำนะคะ โดยมันจะมีหลักการอยู่หลายหลักการนะคะ ซึ่งหลักการแรกในการเรียงลำดับตามพจนานุกรมก็คือ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือ เราจะเรียงลำดับ ตามพยัญชนะก่อนนะคะ พยัญชนะก็คือตั้งแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกค่ะ ก็จะเรียงเหมือนตามที่เราท่อง กอไก่ขอไข่นะคะ คำไหนที่เป็นกอไก่ก็จะขึ้นก่อนขอไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่เสริมเข้ามาก็คือตัวรึตัวรือ แล้วก็ตัวลึตัวลือ รึรือนะคะ จะอยู่หลังรอเรือนะคะ แล้วก็ลึลือจะอยู่หลังลอลิงนะคะ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ลำดับแรกนะคะในการเรียงตามพจนานุกรมก็คือลำดับแรกเราจะพิจารณาที่ลำดับของพยัญชนะก่อนนะคะว่าตัวไหนขึ้นก่อนขึ้นหลัง อันที่สองนะคะก็คือลำดับของ สระนะคะสระเราจะเรียงตามรูปนะคะจะไม่เรียงตามเสียงนะคะอย่างเช่นสระอัว สระอัว รูปของสระอัวก็คือไม้หันอากาศวอแหวนนะคะ อันนี้เราจะเรียง สระอัวตัวนี้นะคะเราจะให้อยู่ในหมวดของไม้หันอากาศจะไม่ได้อยู่ในหมวดของสระอัวนะคะ สระอะแล้วก็ตามด้วยไม้หันอากาศนะคะแล้วก็สระอาสระ อัมอีอีอะไรนะคะ อันนี้น้องๆสามารถ หาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะคะอันนี้จะพูดคร่าวๆนะคะอาจจะไม่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็3เขาบอกว่าพยัญชนะนะคะต้องมาก่อนสระเสมออย่างเช่น คำว่ากกนะคะกอไก่ กออกกอกก กับคำว่ากะนะคะ คำว่ากก จะมาก่อนคำว่ากะนะคะก็คือถ้ามันมีพยัญชนะ2ตัวนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะจะมาก่อน พยัญชนะที่ผสมกับสระอะนะคะเช่นกอากะแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะการเรียงตามพจนานุกรมแล้วก็จะมีหลักการอีกเยอะแยะมากมายนะคะอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆนะคะทีนี้เรามาดู ในใบงานของเรานะคะใบงานของเราก็จะมี อันนี้ก็จะ เลือกมานะคะคำแรกคำว่ากลาด คำว่ากลาด กลาดตัวนี้นะคะ หมายถึงดาษดือ มากมายนะคะมากมาย ใช้คู่กับเกลื่อนนะคะ อย่างเช่นคำว่ากลาดเกลื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไป คำที่สองคำว่าเก็บ เก็บก็คือเอามาหรือเอาไปอย่างเช่นเก็บจานเก็บหรือว่าหมายถึงเด็ดก็ได้นะคะเด็ด เด็ดเอามาเด็ดอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเราเก็บดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือคำว่าเก็บ ต่อไปคำที่สามคำว่าดรุณ ดรุณก็คือหมายถึงเด็ก วัยเรียนเด็กรุ่นวัยเรียนนะคะ ต่อไป คำที่สี่คำว่าดาษดาหมายถึงมากมายเกลื่อนกลาดมีทั่วไป ในนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะบางคำมัน อย่างคำว่าเกลื่อน ที่จริงใส่ไม้เอกอยู่นะคะแต่ว่าในโปรแกรมมันไม่ขึ้นนะคะต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ บางคนจะบอกว่า พิมพ์ผิดหรือเปล่าเกินกาดที่จริงใส่อยู่นะคะแต่ว่ามันในโปรแกรมตัวนี้มันไม่ขึ้นนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ คำที่4คำที่5ดินสอพองดินสอพองนะคะเป็นดินชนิดหนึ่งมีสีขาวขุ่น ร่วนเนื้อละเอียดใช้แป้งใช้ทำแป้งขออภัยนะคะพิมพ์ตกใช้ทำแป้งทาตัวนะคะใช้ทำแป้งทาตัว ดินสอพองนะคะ ต่อไปคำที่6คำว่าผด ผดเป็นชื่อโรคชนิดหนึ่งขึ้นเป็นผื่นเม็ดเล็กๆตามผิวหนังนะคะผดแดงๆที่ขึ้นตามผิวหนังของเรา คำที่7คำว่าพิกุลพิกุลก็คือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะกลีบดอกจากแหลมกลิ่นหอมใช้ทำยาได้นะคะ ต่อไปคำที่8คำว่าไฟไฟก็คือชื่อธาตุอย่างหนึ่งเกิดจากปฏิกิริยาเคมี การรวมตัวระหว่างออกซิเจนคาร์บอนและธาตุนะคะทำให้เกิดเปลวนะคะ ต่อไปคำที่9ดอก มาลัยคำที่9คำว่ามาลัยก็คือดอกไม้ใบไม้ที่ร้อยด้วยเข็มแล้วรูดใส่ได้นะคะ ทำไงดี เนี่ยแป๊บหนึ่งขอแก้ไขก่อนนะคะ มันแก้ไขค่อนข้างยากนะคะ ใส่ได้เห็นไหมนะ รูดใส่ได้ รวบเป็นพวง นะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่ามาลัยคำที่9นะคะดอกไม้ใบไม้ที่ร้อยด้วยเข็มแล้วรูดใส่ได้รวบเป็นพวงนะคะต่อไปคำสุดท้ายคำที่10คำว่าหันษาหันษาก็คือความรื่นเริงความปลาบปลื้มความยินดีนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะให้กับน้องๆนะคะสำหรับ การ สำหรับใบงานที่3การใช้พจนานุกรมนะคะน้องๆอาจจะเอาคำอื่นนะคะที่ไม่ใช่ คำนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นเด็กเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ได้หมดเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะกิจกรรมที่2สรุปใจความสำคัญจากกลดอกสร้อยมวลดอกไม้ใจความสำคัญก็คือ ใจความสำคัญนะคะของกลก็คือดอกพิกุลมีอยู่ทั่วไปนะคะสามารถนำมาร้อยเป็นมาลัยก็ได้นำมาใช้แก้ผดแก้คันหรือจะเก็บมาประดับตามร่างกายก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานที่ 4/1 นะคะเรื่องคำเป็นคำตายนะคะคำเป็นคำตายก็เคยได้ พูด เกริ่นไว้นิดนึงนะคะก็คือคำเป็นคำตายคำเป็นก็คือคำเป็นคำที่ ประสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกาเช่นคำว่าปูคำว่าปลาคำว่ากาอะไรพวกนี้นะคะ คำว่าเกเรโตอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นคำเป็นนะคะแต่ถ้ามันมีตัวสะกด ก็สะกดด้วยแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกลนะคะถ้าสะกดด้วย5ตัวสะกดนี้ก็จะเป็นคำเป็นนะคะแล้วก็สะกดด้วย m i i l นะคะเสียง m i l ก็อยู่ในคำเป็นนะคะส่วนคำตายก็คือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกาอย่างเช่นคำว่ากะทิกระทะกะปิ พวกนี้นะคะหรือถ้ามีตัวสะกดนะคะก็จะสะกดด้วยแม่กกแม่กดแม่กบนะคะ สามแม่นี้นะคะถ้าสะกดด้วยสามแม่นี้นะคะเป็นคำตายนะคะ ถ้า ง่ายๆนะคะถ้าคำที่มันอยู่ในแม่กอกาถ้าเป็นสระเสียงยาวก็คือเป็นคำเป็นถ้าเป็นสระเสียงสั้นเป็นคำตาย หรือถ้ามันมีตัวสะกดนะคะถ้ามันมีตัวสะกด ถ้าสะกดด้วยแม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกล แม่กล ใช่ไหมกง กลกลมเกยเกลถ้าสะกดด้วย5แม่นี้เป็นคำเป็นถ้าสะกดด้วยแม่กกแม่กบแม่กดเป็นคำตายนะคะ คำที่มีตัวสะกดนะคะให้เราพิจารณาที่ตัวสะกดเป็นหลักนะคะถ้ามันมีตัวสะกดให้เราพิจารณาที่ตัวสะกดเป็นหลักนะคะทีนี้เรามาดูในใบงานของเราเขาบอกว่าเขียนคำเป็นและคำตายจากวรรณคดี ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามอย่างละ10คำทีนี้เราก็ไปอ่าน เรื่องขุนช้างขุนแผนมาแล้วอ่านมาเรียบร้อยแล้วเราก็คัดมา10คำนะคะคำเป็นมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้น้องๆนักเรียนดูนะคะน้องๆอาจจะ ไม่เอา อาจจะหาใหม่ก็ได้นะคะดูเป็นแนวทางนะคะก็จะมีคำว่าพลายงามตัวเอกของเรื่องของเราเลยนะคะพลายงามนางวันทองขุนแผนขุนช้าง ขลัวนะคะขลัวตัวนี้หมายถึงพระนะคะ หมอตำแย เคหาชีต้น ทรพีไพรสันเอกาสงสารชำเลือง อันนี้นะคะส่วนคำตายคำตายมีลูกรักมีคำว่ากราบพัดพรากคำว่าจากลูกคลอกอุตริจะ สลบทับเด็กกอด เคราะห์ วัดทูบทูบกับวัดคนละคำนะคะขออภัยด้วยลืม ทูบ ถูกไหม นะคะ อันนี้คือคำตายนะคะ ใบงานต่อไปนะคะใบงานที่ 4/2 คำเป็นคำตาย ตัวนี้นะคะเป็นการวิเคราะห์คำเป็นคำตายจากชื่อของนักเรียนในห้องเรียนตัวนี้ก็ให้นักเรียนไปหา ชื่อของเพื่อนนะคะแล้วมาแยก มาเขียนเป็นคำอ่านแล้วมาพิจารณาเป็นพยางค์นะคะ ใช้คำว่าพยางค์นะคะ ว่าแต่ละพยางค์มันเป็นคำเป็นหรือคำตายนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างของเขาอภิชยา นะคะก็มาเขียนเป็นคำอ่านอภิชยาก็มาวิเคราะห์ว่าคำว่าอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะแสดงว่าเป็นคำตายนะคะพิษ สระอีดอเด็กดอเด็กอยู่ในแม่กดนะคะก็เป็นคำตายชะสระอะเสียงสั้นก็เป็นคำตายยาสระอาเสียงยาวเป็นคำเป็นนะคะประมาณนี้นักเรียนก็ลองไปเอาชื่อเพื่อนมานะคะลองทำดูนะคะอันนี้เพราะว่า เราไม่รู้ว่า ชื่อเพื่อนของนักเรียนนะคะชื่ออะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้นักเรียนลองไปทำนะคะ ตอนแล้วก็ข้างล่างลงมาก็จะเป็นให้เขียนชื่อเล่น ชื่อเล่นอย่างตัวอย่างเขาบอกว่าออมสิน แล้วก็มาแยกคำอ่านก็คือออมสินนะคะค่ะออม มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะมอม้า เป็นคำเป็นนะคะสินสะกดด้วยนอหนูเห็นไหมคะเป็นคำเป็น สอเสือสระอิที่จริงสระอิเป็นเสียงสั้นนะคะแต่ว่าเมื่อมันมีตัวสะกด เราก็มาดูที่ตัวสะกดเป็นหลักนะคะว่าตัวสะกดมันคือตัวไหนอันนี้อยู่แม่กลแม่กลเป็นคำเป็นนะคะก็ประมาณนี้นักเรียนก็ไปเขียนชื่อเล่นเพื่อนมานะคะ ต่อไปใบงานที่5เรื่องตัวการันตัวการันก็พูดไปแล้วนะคะตัวการันก็คือ พยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่เรียกว่าตัวการันนะคะไม่ใช่ตัวการันไม่ใช่เครื่องหมายตัวนี้นะคะเครื่องหมายที่อยู่ข้างบนตัวนี้เขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะตัวการันก็คืออย่างเช่นข้อ1คำว่าอาวรอาวรก็คือนอเนนเป็นตัวการันเพราะว่านอเนนมันมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ข้างบนนะคะนอเนนเป็นตัวการันคำอ่านก็ออาอาวอนวอนนะคะ ต่อไปคำที่2คำว่าเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ก็มีหอหีบเป็นตัวการันนะคะ คำอ่านก็จอเอาเจ้าไม่โทเจ้ารอเอเลไม่เอกเล่นะคะคำที่3คำว่าอุตสา อุตสามีหอหีบเป็นตัวการันนะคะก็ออุดออุดสออาสาไม่เอกสานะคะต่อไปคำที่4 คำว่าสิทธิ์มียอยักษ์เป็นตัวการันนะคะคำอ่านก็สออีดอสิทธิ์นะคะ คำที่5คำว่าสายันสายันหอหีบเป็นตัวการันนะคะคำอ่านก็สออาสายออะนอยันนะคะ ต่อไปตอนที่2เขียนคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คำอ่านอันนี้เขามีคำอ่านมาให้เราได้เขียนคำถูกต้องคำที่1คำว่าอารมณ์อารมณ์นะคะออาอารอมรม นอเนนเป็นตัวการันนะคะคำที่2คำว่าอัปลักษณ์อัปลักษณ์นะคะ ก็ ตัวนี้มันมีตัวการัน2ตัวก็คือสอฤาษีกับนอเนนเป็นตัวการันนะคะ คำที่3คำว่าประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็มีต่อเต่ารอเรือเป็นตัวการันนะคะ ไปคำที่4คำว่าบิตุรงบิตุรงก็คือคอควายเป็นตัวการันนะคะคำที่5รามเกียรติ์รามเกียรติ์ก็คือต่อเต่าสระอิเป็นตัวการันนะคะ ตอนนี้ ใบงานที่5ก็ ค่ะสำหรับการเฉลยใบงานที่3ใบงานที่4/1แล้วก็ใบงานที่5นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ ฝากน้องๆนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ตั้งตรงไหนเนี่ย ปิดออกเลย